เปิดคลิปความสนิทสนมแอฟ ทักษอรและนนกุล คล้องแขนกินไอติม คนดูทะลุ สาม ล้านครั้ง เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนกรี๊ดฝันเป็นจริง แอฟ ทักษอรและทิมพิธาเจอกันแล้ว แถมงานนี้ยังได้ถ่ายรูปคู่กัน โดยมีน้องปีใหม่และน้องพี่พิมพ์อยู่ด้วย เรียกได้ว่าทำเอาจิ้นหนักมากเลยทีเดียวแต่งานนี้ต้องบอกเลยว่ากลับมีชาวเน็ตตาดี เห็นสาวแอฟควงหนุ่มคนอื่นมาด้วย ที่ไม่ใช่ทิมพิธา ซึ่งหนุ่มคนดังกล่าวก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นนนกุลชานนท์ พระเอกหนุ่มรุ่นน้องของแอฟ ทักษอร แถมยังมีชาวเน็ตเห็นว่าหนุ่มนนกุลได้ช่วยถือผ้าห่มของน้องปีใหม่ เดินเข้างานมาด้วย ซึ่งก็ทำเอาแอฟ ทักษอรและทิมพิธาจิ้นแตกเลยทีเดียวซึ่งวันนี้เราจะพาไปย้อนดูคลิปความสนิทสนมของสาวแอฟและนนกุล พระเอกหนุ่มรุ่นน้อง โดยเป็นคลิปที่ทั้งคู่ถ่ายติ๊กต็อกเล่นกัน โดยคล้องแขนกันกินไอติม แต่สุดท้ายทางด้านนนกุลก็แอบกินไอติมที่ทางด้านของสาวแอฟ ทักษอรถืออยู่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคลิปนี้มีคนดูทะลุ สาม ล้านครั้ง กดไลค์ถึง สองแสน ครั้งเลยทีเดียว